สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ เราก็กำลังจะไปเที่ยวเมืองปักกิ่งประเทศจีนนะคะ รอบนี้เราก็จะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวจีนเป็นครั้งแรกรวมทั้งตัวเราด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณพ่อวัยเจ็ดสิบและคุณแม่วัยหกสิบจะขึ้นกำแพงเมืองจีนได้ไหมนะคะ และนี่คือหน้าตาผู้ร่วมทริปของเรานะคะ และนี่คือคนที่มาส่งเรา น่ารักจังเลย <laughs> ยังไม่ไปไหนเลยนะคะ ตอนนี้ก็ดีเลย์ไปแล้วค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อย ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นจ้า
วันนี้จะไปไหนพ่อ
ไปไปประเทศ
ไปจีน
ไป
ไปเมืองอะไร
จีน ไปเมืองปักกิ่ง
ให้พ่อตอบสิ
ไอ้พ่อตอบ ไปเมืองอะไร
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้คือเพื่อนร่วมทริปของเรา มีแม่ มีพ่อปรบมือหน่อย แล้วก็ น้องออย และก็น้องเดียนะคะ ตอนนี้ผ่านตมเข้ามาแล้ว
หนึ่งสองสาม
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะ เราก็มารอขึ้นเครื่อง ที่เกตเจ็ด นะคะ เครื่องก็จะออกประมาณตีสองครึ่งนะคะ ตอนแรกตีหนึ่งครึ่ง ดีเลย์ไปหนึ่งชั่วโมง เป็นตี สองครึ่งนะคะเดีย
ยื่นให้ ฮะ ฮะ เออ ตรงไปตรงไป แม่อย่าเพิ่ง โอ้ยเย็น อ่า เลี้ยวขวาพ่อ ได้นั่งเลย แม่นั่งด้วย เออ เออ Let's go ตอนนี้เราก็ออกจากตมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเตรียมเที่ยวกันนะคะ หนาวไหมคะ หนาวไหม หนาว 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 ไปเที่ยวกันค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ อ่านี่ฮาวนะคะ อ่ายินดีต้อนรับทุกท่านมาเที่ยวเมืองจีนมาเที่ยวปักกิ่งอ่านะคะ
อร่อยไหม
ก็เอ่อเดี๋ยวหนูจะขอแนะนำ เป็นไกด์ที่มาพาทุกท่านเที่ยวนะคะเอ่ออยู่กันอยู่กันอยู่เดี๋ยวหนูจะอยู่กับทุกท่านนะคะ ทั้งหมดสี่วันดูแลทุกท่าน
แป๊บนึงนะ นี่นะคะ น้ำก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง น้ำก็จะกลายเป็นน้ำแข็งเห็นไหม ว้าว
ใช่จัดจัดไปดีครับ ใช่เดี๋ยวที่นี่นะคะ หมายถึงว่านะผ่านด่านที่นี่ไปแล้วก็คือบอกว่าออกจากนี้แล้ว
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
พ่อ หนาว
ได้หมดแล้วลูก
มันไม่ตาย เย็นพ่อ พ่อเย็นไหม จ้าระวังตก หนาวกันยังไงนะ อะไร ค่ะ คือมันคือ น้ำแข็งมันคือไม่หนาว นะตอนนี้เราก็รับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปขึ้นกระเช้ากัน ไปกำแพงเมืองจีนนู้เจอแมวเจอแมว น้องไม่หนาวเหรอน้อง ทำไมน้องไม่หนาวอ่ะ
ไม่มีขนมลูกไม่มีขนม ไม่ได้ติดมาเลยลูก
หนูไม่หนาวเหรอลูก
หนูไม่หนาวเพราะว่า
หนูไม่หนาวเหรอคะ
ไป ถ่ายไม่ถ่ายถ่ายถ่ายกับไก่
เอา จับหิมะครั้งแรกในชีวิต
โอ้ หิมะเยอะจังเลย
เอ้ยพ่อขอดูดิ
เอากาใส่ในกาก็ได้
เออ เอาพ่อ
อืมเหมือนน้ำแข็งใสเลย
เห็น เห็นหิมะแล้ว เหมือนน้ำแข็งใสเลย อย่ากินนะสกปรก ทิ้งไป
ได้จับหิมะ ได้จับหิมะแล้ว
ดีใจไหมได้จับหิมะ กำลังจะขึ้นกระเช้าแล้ว เตรียมตัว
เช้าละสี่คน
ใช่ ว้าว บ๊ายบาย
ไม่ทันหรอก
เออ เตรียมตัว
มืออ่าง
ว้าว
เร็วอยู่นะ
คือ เสียวไหม
เร็วอยู่นะ เออ อย่ามองไปข้างล่าง
เฮ้ย
เออ
ตอนนี้เราอยู่ที่ cable car กำลังจะขึ้นกำแพงเมืองจีนกันนะคะ สูงพอสมควรเลยทีเดียว ดูวิวด้านหน้า ว้าว
สวย โอ้โห สวยจริงๆ
ตอน <coughs> ตอนลงมีคนรับลงเหรอ
เราก็นั่งอันนี้ลงแหละ
โอ้โห ดีจังเลยน้องออย
แจ๋วเลย
แจ๋วเลย
แจ๋วเลย เสียววูบวาบ
ถ่ายรูปไหม
ไม่ต่างกันเลย แล้วถ้าหิมะตกมันคงจะขาวหมดนี่เลย
ว้าว เยี่ยมมาก ดีไหมพ่อ ดีไหมแม่
ดี
ดีจ้ากำแพงเมืองจ
ดีมากดูวิวนะคีะ
น นั่งกระเช้ากัน นั่งกระเช้ากระเช้า
กว้างสุดหูสุดตา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นทำไมใส่อะ
โอ้โห <coughs> อะไรเขาขอ
หันไปแม่ดูเริ่มแล้วนะคะกำแพงเมืองจีน พ่ออย่าไปเยือนฝั่งฝั่งโน้นมาเดินฝั่งนี้
แล้วกุญแจคล้องไว้ไหน
เฮ้ยเหนื่อยจัง
มาพร้อมกับ
<laughs> ค่อยๆไป เหนื่อยก็นั่งพักไว้ก่อนนะ
หายใจยาวๆ
เออ เออ
หายใจลึกๆนึกว่าเราไปจีน
อือหือ
โอ้ลมแรงเว้ย
ไม่มีมีแว่นเหรอแม่ เออ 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองร้อยกว่าขั้นเอง ถึงนะ อย่าดึงกันนะแม่กับพ่อ บอกแล้วให้ออกกำลังกาย เดี๋ยวไปเบรกตรงถังขยะบ้าล่ะ ไฮกิ้ง <laughs> เราจะขึ้นไปตรงนู้นนะคะ เป็นไงบ้างอาการ เชิญค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยก็พัก ไหวแล้วค่อยไป ไม้ค้ำเออ วาย <laughs> ไม่บอก <laughs> เจอผู้ประสบภัยแล้วหนึ่ง พ่อไปนู่นแล้ว
ดูดูดูลากกันขึ้นมานู่น
อ้าวสู้ไม่สู้
แล้วฮาฮาเนี่ย ฮ่าเลยเดี๋ยวถ่ายให้
ฮ่าฮ่าอะไร
ไอ้ที่ได้ไง
เป็นไงบ้าง
กำแพงเมืองจีน พูด เก่งจังเลย
ตอนนี้ขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ ไปต่อไหม
ต่อ
ต่อก็ไป
สู้
<laughs> พ่อน่าจะถึงแล้วแหละ ไปเลย เอ้ยเท่นอันนี้ไม่ อันนี้ไม่ชันแม่ไป วิวข้างล่างสวยมาก สู้ไหม พ่อรออยู่ข้างบน ดูพ่อสิ
ดีมาถึง ข้างบนนั่นไม่มีคนขึ้น
นะ
หนาวแล้ว ไปตัดเอานะ
โอ้ยไป ฮึบ ฮึบ แสงเดียวละ เดียนดูกล้องหน่อย
สู้สู้
สู้สู้ ถึงแล้ว
ผู้ประสบภัย ผู้พิชิต กำแพงเมืองจริง
ฮ่าฮ่าฮ่าตรงนี้เลย เย้ถึงแล้ว ฟิว พ่อไม่รอฉันเลย เล่นหิมะแล้วหนึ่ง วันนี้ได้เจอหิมะด้วยดีใจไหม
ดีใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงมือเปียก ไปไหม พ่อไปอีกไหม จะไปอีกไหม ฮะ
มีเวลาเหรอทันปะ
อีกป้อมนึงแล้วกัน
ไป
ปากแข็งพูดไม่ได้อ่ะ
อ่ะ ไปเดิน ตั้งใจเดิน อย่าเข้าไปใกล้ ตอนนี้ก็ได้ลงมาจากกำแพงเมืองจีนแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง ทีมงาน เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย เป็นไงกำแพงเมืองจีน
เหนื่อย เหนื่อยก็
สวยมากแต่เหนื่อยมาก ขึ้นกำแพง
สบายสบายเนี่ยไม่สบาย
<laughs> ขาสั่นเลย สุดยอดไปเลย
ตอนอยู่ตอนอยู่ในป้อมมันแรกนะหูหูแข็งเย็นเจี๊ยบ
<laughs>
โอ้โหแต่แต่คว้าหมวกไอ้ที่อ๋อมาใส่แล้วพอออกมานอกมันหายเลยว่าพอโดนแดดนะ
เออ เออเหรอ เออ
โหเย็น
ขากลับก็นั่งกระชับกลับนะคะเนี่ย แต่ว่าลมแรงมากเลย โอ้โห
แล้วนั้นคือรถอะไรมันมีรถรางด้วยเหรอคะ
เออแต่ก่อนมีค่ะตอนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยใช้งานไม่ไม่ใช้งานไม่ค่อย อ้าวแกงแกงแกง
ยิ้มหน่อยแม่
ยิ้มไม่ออกแล้ว
แม่ยิ้มหน่อย
เสียว เสียวสิ
เออเสียว พี่รักมานั่งกี่ครั้งอะคะ
กลัว หลายครั้งนับนับ
ยังไม่ชินเหรอ
ไม่รู้ว่าเออใช่
ยังไม่ชิน
แต่ว่าช่วงเปล่าคือเจออย่างเนี้ยน้อยโอกาสที่เกิดแก่งอย่างเนี้ยนะ
ไม่เดินเดินแกว่ง
โอกาสที่เกิดแกว่งๆอย่างนี้น้อยอ้าว
เออ
<laughs> เราเรามา
เราประสบภัยอีกแล้ว
ผู้ประสบภัยอีกแล้ว
ดีข้างบนไม่มีน้ำแข็ง
เพราะว่าคนยังไม่หลับอยู่อะไรอยู่ ลงข้างล่างมันเหมือน หลับตาหลับหลับตา
ประเทศ
หลับตา
ประเทศไทยน่าจะทำหมดนะ
เอ๊ะเมืองไทยไม่มีแบบนี้หรอมั้ง
ไม่มี
กระเช้าอ่ะ
ไม่มี
น่าจะเป็นเพราะว่าภูเขาไม่ค่อยสูงมั้ง
Not a single day goes by. You ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny I'm still missing you. And I'm torn cause I'm hella frustrated. I know we had something special, baby, but now the Fact is you're gone for good, and I don't know what to do.
โอ้ยเห็นกำแพงเมืองจีนด้ว ย
I try to stay occupied, I try to put it all aside.
เด็กไปเล่นหิมะก่อน
I try and try and try and try, still it's no use.
นี่โอ้มัน แข็งอ่ะ
Don't know what's going on with me, but all I know it's haunting me.
หิมะเก่า
I need your love to set me free. Listen to me. Do you still think about me, baby, baby? 'Cause you're on my mind and it's driving me crazy, crazy. Are you finally over me? You can tell me the truth. Or do you still love me the way that I still love you? Just the other day I seen you. We caught up for a little while. You told me you were doing just fine, man. It was good to see you smile. Memories running through my head, feelings coming back, oh yeah. Yeah, and it hurts like hell. You're happy with someone else. I try to stay occupied, I try to put it all aside. I try and try and try and try, still it's no use.
เบียร์กินเป็นไงเบียร์กิน
Don't know what's going on with me, but all I know it's haunting me.
โอ้
I need your love to set me free.
ว้าว ห้องน้ำ ห้อง อาบน้ำ
Listen to me, oh baby.
และอ่า ซาวน่า
Do you still think about me, baby, baby? 'Cause you're on my mind and it's driving me crazy,
ใช่ ลบลบ ลบ โอ้โห
crazy. Are you finally over me?
หิมะกองเต็ม
You can tell me the truth.
ดู
Or do you still love me the way that I still love you?
พื้นก็คือเป็นห้อง
Girl, I know.